ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ห้องพี่ดรีมจะถูกระเบิดภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
แฟนคลับ Official
บอยเปิดเปิดวอลดิบอย
เปิดแล้ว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 
เก้าใช่ตรงนี้ปะ
เออไม่ใช่อะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคือกูมาถึงที่นี่เลยเว้ยแต่แป๊บนึงบอยลงลงไปเช็คก่อนดิบอย
อ่าอ่า
เก้ากูพบศพว่ะ
เออเออ
เฮ้ย
สามศพฝากฝากแจ้งเลยฝากแจ้งเลยบอยฝากแจ้งเลย
แถวนี้ อ่า
อ่าได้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 
แจ้งแจ้งให้แบบเรียกกำลังเสริมอะไรตรงเนี้ยคือให้เขามาจัดการตรงนี้เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูผู้ร้ายต่อ ไปบอยขึ้นรถ
โดยดีเคขอกำลังเสริมด่วนโดยดีเคขอกำลังเสริมด่วน โอเค
ไปไป มันตรงไหนวะแต่ตรงนี้มันทำไมมันเป็นเมืองที่แบบเงียบมากเลยนะน่าจะเป็นเหมาะกับพวกอาชญากรรมแน่เลยวะไอ้พวกเนี่ยเจออีกแล้ว
ก็ใช่ไง
บอยแจ้งเลยเจออีก
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูลงมาดูก่อน
เออไปเช็ค
อ่า
โอ้โห
โดยดีเคขอกำลังเสริมโดยดีเค
น่าจะนานน่าดูเนี่ยศพพวกนี้เนี่ย ไอ้คนร้ายนี่แม่งน่าจะโรคจิตน่าดูเลยเนี่ย
อ่ะกู ส่งตำแหน่งอะไรเรียบร้อยแล้วพิกัดเรียบร้อยแล้วเขาน่าจะมาถึงเร็วๆนี้
โอเค โอเคเพื่อน โอ้ มีระเบิด
เยอะเลย อ่ะ
เอางี้ก็ได้เราเราอย่าเพิ่งแจ้งก็ได้เดี๋ยวเรารอเจอคนร้ายก่อนแล้วเดี๋ยวเราพอเราจับมันได้เราจะเรียกมาให้ให้แบบเรียกกำลังเสริมมาให้มาเช็คเมืองนี้ให้หมดเลย
โอเค
แต่แต่นี่มันคือเป็นเป็นเมืองร้างอ่ะ เออเก้าใช่ตรงนี้ป่ะไอ้หลังคาแดงๆเนี่ย
เออใช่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 ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เออเออ กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วโอเคอย่าปิดวอลเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวแบบมีอะไรสงสัยเดี๋ยวคนร้ายมัน
โอเค
อ่าได้ได้
มันรู้ตัวนั่นแหละ
โทรหาเข้าวอยดีมนะเอวอยดีมนะ
เออนั่นแหละโอ้โห
อ่ะโอเคไปละ
บอยกูว่าลงรถดีกว่ากูว่ามันเริ่มไม่ดีละแป๊บนึงกูหาที่จอดแอบๆก่อน
หาที่จอดหาที่จอดแอบแอบรถเนี่ยเนี่ยเห็น
นี่นี่
เห็นเห็นข้างในปะนู่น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 ไอ้ตรงนู้นเนี่ย
อ๋อ เนี่ยนะ
อุ้ยโอ้โห เออ
เออนี่นี่นี่
มาตรงนี้ก็ได้เออเนี่ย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 มันเออเฮ้ยระวังรถ
น่าจะแอบได้อยู่ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาเข้ามา ไปเช็คบ้านหลังนี้ก่อนก็ได้ปะ เอางี้มึงไปเช็คแล้วบ้านหลังนู้นเดี๋ยวกูดูดูมึงผ่านไอ้นี่ดูผ่านจอเดี๋ยวกูไปเช็คอีกหลังนึงเออเดี๋ยวกูไปเช็คอีกหลังนึง
หลังเนี้ยนะ
มีอะไรบอกนะมีอะไรบอกมานะ
ได้ได้ได้
โอ้ศพ
ดี
ว่าไงว่าไงถืออยู่
ศพเพียบเลยว่ะ
ทางนี้ก็มีเหมือนกัน จอมึงเป็นไงบ้างวะสัญญาณไม่ดีเลยวะ
ไม่รู้อ่ะงั้นเดี๋ยวตัดกันตรงนี้ก่อนแล้วกัน
อ่าเจอศพเยอะมากเจอศพเยอะมากขอให้ขออย่างเดียวเคยขออย่างเดียวเลยคือเรียกกำลังเสริมมาให้เยอะที่สุด ตอนเนี้ย ตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นจอมึงเลยวะแป๊บนึงสัญญาณไม่ดีเลยวะบอย บอย บอย ชิบหายแล้วสัญญาณ เอาแล้วไงไอ้บอย ไหนมันวะ บอย เก้าเก้าฮัลโหลเก้าได้ยินไหม เก้า
ฮะฮะว่า
ไอ้บอยหายไปไหนเราไม่รู้อ่ะ
มันก็นะมันก็ตรวจตาแถวนี้แหละแต่สัญญาณเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดี
ไม่แต่แต่คือถ้าวอไปมันก็ต้องได้ยินเสียงพวกเราป่าวะ
อืมไม่รู้ดิ
เนี่ยสัญญาณภาพหายไปเลยอ่ะ เอาไงดีวะ
อืม
กูควรทำไงดีวะเพื่อน
หาตัวคนร้ายต่อไป
เอางั้นเลยเหรอไม่ลอยบอยเหรอ
เออไอ้บอยมันจัดการตัวเองได้มึงก็รู้นี่
อ่ะงั้นเรียกกำลังเสริมมาเลยกูจัดการเองที่เหลือ
โอเค กำลังเรียกกำลังเรียก
เออ ฮัลโหลตอนนี้กูยังไม่เจออะไรเลยวะ เฮ้ยเจอคนร้ายแล้ว เดี๋ยวกูจะซุ่มเข้าไป เฮ้ยหยุด โอ้โห แม่งเอ้ยแม่ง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 อยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้โห จะเล่นอย่างนี้เลยเหรอมึงจะเล่นอย่างนี้กันเลยเหรออืมหืม แม่งเฮ้ย เฮ้ยใครวะอืมอืม เอ้ยคุยกันดีๆก็ได้จะยิงอย่างนี้เลยเหรอหืม อืมอืมเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม หืม อยากเล่นกับกูดีนัก มาดิมึงจะรู้มึงกับกูใครบ้ากันมาอืมอืมอืม มึงมา จะหยุดไม่หยุด
เดินเดิน
เออฟังอยู่ อืมเล่นแรงแล้วด้วย
ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บตอนนี้ได้ช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วกำลังเสริมกำลังมา
เออมึงฝากดูตรงนู้นด้วยนะกูเจอตัวคนร้ายแล้วเดี๋ยวกูจัดการเอง
มาอยู่แถวๆนะ
อีกอีกไม่นานอีกห้า
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
เดี๋ยวมึงตามมานะเดี๋ยวกูใกล้จะจับได้แล้ว เฮ้ย รอบนี้แหละมึงเสร็จกูแน่ เฮ้ยวางปืนลงหยุด วางปืน วาง มึงรอตรงนี้นั่งนั่นแหละ ดี ดีคนร้ายมีคนเดียวเพื่อนมึงไปไหนหมด หืเพื่อนมึงไปไหน
เฮ้ยดีเพื่อน
เจอแล้วเนี่ย
ทีมจับตัวคนร้ายได้ยัง
เฮ้ย เอามือ
เออจับได้แล้วกูเจอแล้ว แม่ง ดื้อกูดื้อกับกูนัก
<laughs>
เดี๋ยวก็ได้รู้ใครบ้ากว่ากัน
เดี๋ยว กำลังเสริมกำลังมาแล้ว
เออดี
เดี๋ยวจับเอากุญแจมือเลย
ล็อกเลยแล้วมึงพามันไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวกูดูตรงนี้อีกแป๊บนึง เดี๋ยวกูดูดูผ่านจอนี่แหละ
ได้ได้ได้ มันนี่เลยเวน
ไปเลย เก้าเดี๋ยวมาเรียกกำลังเสริมมาด่วนๆเลยมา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 เคลียร์ในเมืองนี้ให้หมดเลยกูว่ายังมีคนร้ายที่คอยแอบอยู่ตรงอยู่ตรงนี้แหละกูว่าไอ้นี่มันแค่น่าจะเป็นลูกน้องมัน
เออ
ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็เป็นแบบว่าเป็นแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลูกกระจอกของแบบตัวเขาเรียกว่าบอสมันอ่ะบอสใหญ่ๆอ่ะ น่าจะประมาณนั้น
อ่า
โอเคตอนนี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งกำลังเสริมไป
อ่าดีดีเดี๋ยวกูกำลังกลับนะเดี๋ยวให้กำลังเสริมจากสารต่อเลยถ้ามีอะไรเดี๋ยว
เออ ได้ได้
มีอะไรวอลมาหากูอีกกูรีบขับกลับ
เออ
โอเค เออเก้าแจ้งเพิ่มเก้า
นะว่า
มันมันใช้ปืนเถื่อนด้วยในการต่อสู้
อ้าวโหต้อง
ใช่
ล้างต้องล้างต้องล้างไอ้นี่นะมั้ง
ใช่ใช่มันใช้ปืนเถื่อนแป๊บนึงนะกูกำลังหารถอยู่กูจำไม่ได้กูจอดไว้ไหน แป๊บนึงนะ โอเคกูเห็นบอยอยู่หน้ารถละ โอเคเจอกันเก้าเจอกันเดี๋ยวกูรีบกลับไป
อืมได้ได้
โอเคโอ้โหศพโคตรเยอะเลยแม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้จับคนร้ายได้แล้ว ทีมดีเคจับคนร้ายได้แล้วขอกำลังเสริมด่วน
โอเค โอ้ยบอยหิวข้าวมากเลยว่ะเพื่อน วิ่งไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้วไอ้นี่แม่งดิ้นเยอะ ซ่านักไอ้เนี่ย เนี่ยปืนเถื่อนด้วยเนี่ยดูดิดูมันกล้าใช้ได้ไงปืนเถื่อนเนี่ย โอ้
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย โหปืนเถื่อน
ดูก็รู้เลยเนี่ย ไป
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน อ่ะถอยหลังให้มันขึ้นรถ
เฮ้ยขึ้นรถมา ซาซาถ้ามึงหนีเมื่อไหร่มึงตกติดกับกูเมื่อไหร่นะกูยิงมึงแน่ บอยบอกเก้าเลย เดี๋ยวกำลังขับไป
กำลังขับไปเก้า
ได้ได้ได้
โอเค
ผมเป็นคนสืบคดีพ่อของคุณ ผมรีบเรียงหลักฐานเลยนะครับผมว่าคนนี้นี่แหละที่ชนพ่อของคุณแล้วหนี
มึงเป็นต้นเหตุทำให้พ่อกูตายเพราะอย่างนั้นมึงอย่าอยู่เลย
อ้าวพอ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 
อีพีม
พี่ขอโทษนะน้องชาย คือพี่จำเป็นต้องใช้เงินว่ะ
เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ อย่าให้ความยุติธรรมไร้สาระมาทำให้เสียเรื่องเลยผู้กอง
สวัสดีครับ ผมออยวิกตอรี่แคทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีข่าวเด็ดมานำเสนอ
อ่า โทษทีนะ พอดีผมเป็นทนายที่ซื่อตรงด้วยนะสิ
เออสวัสดีครับ เออเริ่มงานเลยได้ไหมครับ